สวัสดีครับ วันนี้มีคำถามหนึ่งเอ่อน่าสนใจมากจากข้อมูลที่เราได้มานะครับ
สวัสดีค่ะ คำถามอะไรเหรอคะ
เขาถามว่าความสุขเนี่ยเราต้องรอหรือเปล่า
อ๋อ คำถามนี้โดนใจเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ก็น่าจะกระทบใจหลาย ๆ คน เราเลยจะมาเจาะลึกแนวคิดนี้กันหน่อย โดยดูจากบทวิเคราะห์กับสคริปต์เสียงในใจที่เรามีนี่แหละครับ
อืม ดีเลยค่ะ
เป้าหมายก็คืออยากจะลองสำรวจดูว่า เอ๊ะ หรือความสุขมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกล ๆ ในอนาคต แต่เป็นสิ่งที่เราเอ่อเลือกได้เลยในตอนนี้
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าหยุดคิดจริง ๆ นะ เพราะว่าข้อมูลที่เรากำลังดูอยู่เนี่ย มันชี้ให้เห็นถึงความคิดที่ อืม คุ้นเคยกันดีเลย
ความคิดแบบไหนครับ
ก็คือการที่เราชอบเลื่อนความสุขออกไปเรื่อยๆอะค่ะ มักจะมีเงื่อนไขแบบว่า เดี๋ยวมีเงินก่อนค่อยมีความสุข
อ๋อ ครับครับ
เดี๋ยวสำเร็จเรื่องนั้นเรื่องนี้ก่อน หรือไม่ก็เดี๋ยวเจอคนที่ดีๆก่อน แล้วค่อยแฮปปี้
เข้าใจเลยครับ ซึ่งคำว่าเดี่ยวที่ว่าเนี่ย มันเหมือนเอ่อไม่มีจุดสิ้นสุดเลยนะ ในมุมมองของแหล่งข้อมูลที่เรามี
ใช่ค่ะ
มันกลายเป็นว่าเราเหมือนวิ่งตามเงาความสุขไปเรื่อยๆ ไม่รู้เมื่อไหร่จะถึงสักที
อืม เหมือนวิ่งตามภาพลวงตาเลยนะคะ
ทำไมคนเราถึงมีแนวโน้มจะผูกความสุขไว้กับอนาคตแบบนี้นะครับ ในข้อมูลมีบอกไหมครับ
แหล่งข้อมูลที่เราดูเนี่ยเขาไม่ได้เจาะลึกถึงสาเหตุทางจิตวิทยาขนาดนั้นนะคะ แต่จะเน้นไปที่ผลกระทบมากกว่า
ผลกระทบ
ค่ะ คือเขาตั้งคำถามสำคัญที่แบบกระตุกความคิดเราเลยว่า แล้วถ้าเกิดวันนั้นมันไม่มาถึงล่ะ
โอ้โห
หรือมันมาช้าเกินกว่าที่เราจะได้รู้สึก
นั่นสินะครับ ฟังแล้วก็ใจหายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มันสะท้อนความเสี่ยงของการรอคอย ที่อาจจะทำให้เราพลาด เอ่อ พลาดปัจจุบันขณะไปเลย
ครับ ถ้าการรอคอยมันมีความเสี่ยงแบบนี้ แล้วมุมมองทางเลือกที่เขานำเสนอในเนื้อหานี้คืออะไรครับ มีทางออกอื่นไหม
มีค่ะ แล้วทางเลือกที่เขาเสนอนี่คือเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากเลยนะคะ
ยังไงครับ
คือแนวคิดที่ว่าความสุขเนี่ยมันไม่ได้ซ่อนอยู่ที่ไหนไกลเลย แต่อาจจะอยู่ตรงเนี้ยแหละ
ตรงนี้ หมายถึงตอนนี้เลย
ใช่ค่ะ ในขณะปัจจุบันของเรานี่เอง สิ่งที่น่าสนใจคือตัวอย่างที่เขายกมามันธรรมดามากๆเลยนะคะ
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น ความสุขที่อยู่ในลมหายใจ
อืม
อยู่ในกาแฟแก้วนี้
ครับ
อยู่ในเสียงหัวเราะของคนรอบข้าง หรือแม้แต่อยู่ในความเงียบที่เราได้หยุดคิดสักครู่
โห ฟังดูแล้วมันใกล้ตัวกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากอนาคตมาสู่ปัจจุบัน
แล้วการเปลี่ยนมุมมองแบบนี้จากข้อมูลที่เรามี มันเปลี่ยนนิยามของความสุขไปเลยไหมครับ
เปลี่ยนในแกนหลักเลยค่ะ จากเดิมที่เราอาจจะมองความสุขเป็นเหมือน เอ่อรางวัลปลายทาง
ครับ
ที่ต้องได้มาหลังจากทำอะไรสำเร็จ
ใช่ค่ะ
กลายมาเป็นสิทธิ์ที่เราทุกคนมีอยู่แล้วในตัวตอนนี้เลย
สิทธิ์
ค่ะ ซึ่งจุดนี้สำคัญมากนะ เพราะมันหมายความว่าเราสามารถอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกดีได้ตั้งแต่ตอนนี้ โดยไม่ต้องรออะไรเลย
คำว่าสิทธิ์ที่จะมีความสุขได้เลยนี่ ฟังแล้วเหมือนเป็นการปลดล็อกทางความคิดเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ในขณะปัจจุบันของเรานี่เอง สิ่งที่น่าสนใจคือตัวอย่างที่เขายกมามันธรรมดามากๆเลยนะคะ
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น ความสุขที่อยู่ในลมหายใจ
อ่า
อยู่ในกาแฟแก้วนี้
ครับ
อยู่ในเสียงหัวเราะของคนรอบข้าง หรือแม้แต่อยู่ในความเงียบที่เราได้หยุดคิดสักครู่
โห ฟังดูแล้วมันใกล้ตัวกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากอนาคตมาสู่ปัจจุบัน
แล้วการเปลี่ยนมุมมองแบบนี้จากข้อมูลที่เรามีมันเปลี่ยนนิยามของความสุขไปเลยไหมครับ
เปลี่ยนในแกนหลักเลยค่ะ จากเดิมที่เราอาจจะมองความสุขเป็นเหมือนเอ่อรางวัลปลายทาง
ครับ
ที่ต้องได้มาหลังจากทำอะไรสำเร็จ
ใช่ครับ
กลายมาเป็นสิทธิ์ที่เราทุกคนมีอยู่แล้วในตัวตอนนี้เลย
สิทธิ์
ค่ะ ซึ่งจุดนี้สำคัญมากนะ เพราะมันหมายความว่าเราสามารถอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกดีได้ตั้งแต่ตอนนี้ โดยไม่ต้องรออะไรเลย
คำว่าสิทธิ์ที่จะมีความสุขได้เลยนี้ ฟังแล้วเหมือนเป็นการปลดล็อกทางความคิดเหมือนกันนะครับ
อืม ใช่เลยค่ะ
มันทำให้รู้สึกว่า เออ เราก็มีอำนาจในการสร้างความสุขให้ตัวเองได้ทันทีนี่นา
ถูกต้องค่ะ แล้วแหล่งข้อมูลก็เสริมประเด็นนี้ด้วยข้อสังเกตที่น่าสนใจนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าคนที่มีพร้อมทุกอย่างเลยนะ บางทีกลับไม่มีความสุข
อืม จริงด้วยครับ เคยเห็นเหมือนกัน
แต่ในทางกลับกัน คนที่ไม่มีอะไรเลยก็ยังยิ้มได้
ครับ
ซึ่งอันนี้ไม่ได้หมายความว่าความทุกข์ยากเป็นสิ่งดีนะคะ แต่แค่มันชี้ให้เห็นว่าความสุขอาจจะได้ไม่ได้ผูกติดกับเงื่อนไขภายนอกเสมอไป
เข้าใจครับ
แก่นของมันจริง ๆ คือ ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอ แต่เป็นสิ่งที่ต้องเลือกรู้สึก
เลือกที่จะรู้สึก โอ้โห คำนี้คมมากเลยครับ เป็นการเปลี่ยนจากผู้รอคอยมาเป็นผู้สร้างสรรค์ความรู้สึกด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ เป็นการเปลี่ยนจาก passive เป็น active เลย
งั้นพอมาถึงบทสรุปของเนื้อหานี้แล้ว เขาทิ้งท้ายไว้ยังไงบ้างครับ
เขาทิ้งท้ายด้วยคำถามตรงๆเลยค่ะ ท้าทายเรากลับไปเลยว่า แล้วคุณยังจะรอความสุขอยู่ไหม
ถามกลับมาที่เราเลย
ใช่ค่ะ แต่ไม่ได้ทิ้งไว้แค่คำถามนะ มีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมตามมาด้วย
ข้อเสนออะไรครับ
คือการลองอนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุขเล็กๆ ก่อนแม้แค่เพียง ห้า นาทีในวันนี้
ห้า นาที
ค่ะ เป็นการชวนให้เริ่มจากการกระทำเล็กๆ ที่เราทำได้จริงเลย
แค่ ห้า นาที แต่ถ้าทำได้ทุกวัน ก็น่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คิดเหมือนกันเลย แล้วถ้ามองในภาพรวมมันก็เหมือนเป็นการบ้านให้เรากลับไปคิดต่อนะคะ
การบ้าน
ว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มีช่วงเวลาเล็กๆ น้อยๆ ไหนบ้างที่เราสามารถเอ่อเลือกที่จะสัมผัสความสุขได้
โดยไม่ต้องรอเงื่อนไขภายนอก
ใช่ค่ะ โดยไม่ต้องรอให้เงื่อนไขภายนอกมันสมบูรณ์แบบ หรือว่ารอสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากๆเลยครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ